รถก็ จากล้อซี่เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะฮะคือจะทำเป็นทรงวัยรุ่นอินโดนะครับจะ ส่วนเครื่องก็ ไม่รู้ผมจะทำสเต็ปไหนดีนะเป็นสเต็ปดันโลยาวๆอะไรประมาณนี้ผมบอก โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวมนซิ่งทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม อูชินเคนะฮะก็หายไป นานนะฮะก็ไม่ได้ทำคลิปนะฮะ ก็วันนี้จะมา อัปเดตนะฮะจะมาทำคลิปต่อนะฮะจะให้ดูว่ารถมันเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะฮะ รถก็ จากล้อซี่เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะฮะ คือจะทำเป็นทรงวัยรุ่นอินโดนะครับจะทำเป็น ออกทิศเนี่ย รถทิศนะฮะรถทิศก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะฮะ รถก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับเดิมๆนะฮะ มีเปลี่ยนล้อแม็ก เดิมๆนะก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ เครื่องก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ เครื่องก็ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับ ก็กะว่าจะทำเครื่องนะฮะก็เก็บตังค์อยู่นะครับผมก็ จะทำเครื่องเร็วๆนี้นะฮะก็ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ส่วนเครื่องก็ ไม่รู้ผมจะทำสเต็ปไหนดีนะเป็นสเต็ปดันโลยาวๆอะไรประมาณนี้ผมบอกทีนะ แล้วใครรู้ว่าทำแบบสเต็ปไหนดีก็เม้นมาบอกหน่อยครับ เป็นสเต็ปดันโลยาวๆนะฮะ ก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ จะทำเครื่องก็จะทำแบบเร็วๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ